เย้ 안녕하세요 ค่ะอีโรเบิร์น <laughs> วันนี้นะคะก็เบฟจะมา reaction นะคะ ชื่อว่าเพลง ZOOM นะคะของเจสซี่นะคะ หรือเจสสิก้าหรือแม่เจสนะคะของเรานะคะ คือแบบเบฟก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วจะเรียกว่าไงแต่เบฟเรียกว่าแม่เจสนะคะ ปกติอะเบฟก็ไม่ได้ตามนักร้องเกาหลีมากเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่เหมือนแม่เจสเนี่ยรู้จักมาได้นะคะ เพราะว่าพี่แจ็คสันของเรานะคะ เคยไปเขาเรียกว่าอะไร collab หรอไปแบบ เหมือนไป feat ด้วยกับเพลงหนึ่งนะคะ น่าจะชื่อว่านูนานูนา นะคะ ถ้าใครเคยเห็นเนาะโอเคค่ะ ก็เลยแบบเห็นแม่เจสของเรานะคะเพิ่งออกเพลงใหม่นะคะ แล้วก็มี MV ด้วยเบบก็เลยจะทำการ reaction นะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ดูไปพร้อมทุกคนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูเลยนะคะ ว่าแม่จะแซ่บเซ็กซี่เบอร์ไหนนะคะ เพราะว่าเพลงแม่แต่ละเพลงคือไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ เราไปดูกันเลย
Lights, camera, action. I see you looking at my PIC.
PIC yeah.
그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐 기똥차지. Zoom in,
Zoom out, zoom in, zoom out.
Okay, zoom in, zoom out, okay.
เป็นไง
가게 확대 확실하게
สแวกมากค่ะแม่
I'm feeling like a million bucks, yeah. Must be that million bucks, yeah. 오늘따라 빛이 나. Selfie 착각하면
Bitch นะ
Always talking shit, know you like that. 쫄지 마, 악 물지는
โคจิมะ
Yes, like that. Hey, hey, pretty little thing, do your thing, I'll be right back.
เนี่ยแม่แซบนะ เดี๋ยวมีความแบบ
나도 그래 네 맘 알아. 우리 모두 관심 받기 위해 살아.
เซ็กซี่ผสมหวานเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยปะ เนี่ย
Lights, camera, action, baby. I see you looking at my
PIC no
그게 땡겨
เต็งก็เต็ง
땡겨 봐봐 기똥차지. Zoom in,
Zoom out,
okay. Zoom in,
zoom out.
Okay. Zoom in, zoom out, okay. Baby, 확 가게 확대 확 실하게 out.
Yeah.
Do you like all my clothes in my bags? 옷을 입고 가방 매서 뿐인데. Why you like it when I'm sad or mad? I don't give a 'cause I'm
Oh.
bitch, bitch, 나는 wish
แรงนะ
물어보지 좀 마 언니 뭐야
เพลงแม่แรงอยู่แล้ว
Yeah, you always talking money, but always playing the W. So mommy back in your mommy for money, huh?
โอ้โห
We looking good in that low low. Oh, she a
อันนี้หลบลูกกระสุนเหรอ
Screenshot
Twerk.
놔둘래? Goddamn 실화냐?
God damn.
됐어 down down 나무 down down Eat it up 먹방 Watch it talk down.
Take a couple of pics and a couple of flicks.
อ๋อ เจ แม่ก็อยากหวานละใช่ไหม
나도 그래 네 맘 알아. 우리 모두 관심 받기 위해 살아. 나도 그래 네 맘 알아. Lights, camera, action, baby. I see
You look at my P-I-C, I know.
그게 땡겨
แดงก็แดง
땡겨 봐봐 기똥차지.
ท่อนฮุกอะ Zoom out, zoom in, zoom out.
Okay, zoom in, zoom out, okay. Baby 확 가게 확대 확실하게 out.
เป็น feel แบบ
Wait,
มาส่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
Such a catfish.
Catfish เนี่ยแม่เจดคือปังไม่ไหวอีกเพลงก็คือเป็นคูบัตแต่อันนี้แม่เขาไม่ค่อยออกอ่ะ
I'm so cold-blooded.
เนี่ยแม่ไม่ได้อยู่ในนี้อ่ะแต่เพลงนี้คือแมสนะคะทุกคน
Nobody with nobody.
รอดิ
나 무대 위에서 간 nobody. 겁나 매운맛으로 잘 나가는 맛집 차.
อ่ะพอเราไม่ได้แอคอันนี้แต่เดี๋ยวจะให้ดูแวบแวบนู่นนะนู่นนะ like this นะนู่นนะลองเองแล้วหนึ่งยังหาไม่เจอเลยอะแป๊บนะคะทุกคนอ่ะ I'm trying to give you something more. So far me and far away, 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 away. ความรายเสือกของแม่แค่สนั่นนั่นนั่นนะตินนั่นนั่นน่ะนู่นนั่นนั่นน่ะนี่แหละเพลงที่แบบบอกนั่นน่ะนั่นน่ะ like this one นั่นน่ะ Yeah. โอเค ข้ามไปตอนพี่แจ็คหน่อย นี่หล่อมากนี่แหละติ่งแม่ รู้จักแม่เจสเพราะคลิปนี้ พี่แจ็คคือแบบ so hot. Oh, hot to me give over pero นะขอนี้นิดนึง นั่นนั่นนั่นนะอุ้ยดูดิเป็นไงเป็นไง ใส่สูทแบบไม่ต้องมีเสื้อด้านใน so hot ปะล่ะ Like this na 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 โอเค อุ้ยอยากให้เห็นต่อนะ แต่แบบทุกคนน่าจะเห็นแล้วอะอ่ะขออีกนิดนึง Give you something more I'm fly away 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 อันนี้ละพอนะ โอเค พอแล้วนะทุกคน โอเค เราไปสรุปอันแรกนะคะ อันแรกของแม่เจส แม่เจสซี่นะคะ เพลง ZOOM ของแม่นะคะ คิดว่าติดหู คิดว่าแบบ catchy มากๆ catchy นะคะ เลิศปังไม่ไหว เซ็กซี่เหมือนเดิม แซ่บเผ็ด แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเนื้อหาเนี่ยเขาจะประมาณไหนนะทุกคน เพราะยังไม่ได้อ่านคำแปลนะคะ แต่แบบชอบคิดว่าท่อนฮุกแม่ก็คือติดหู เลิศมากค่ะแม่ชุดแม่อะไรแม่นะคะ แล้วก็ชอบนะ ชอบแบบ zoom in zoom out เลิศ บอกเลยว่าเพลงนี้เลิศมากนะคะทุกคน โอเคคราวนี้ก็แบบดู react กันแบบเบาๆ ชิลๆไปประมาณ 2-3 เพลงได้แล้วนะของแม่เจส เพราะว่าเป็น เหมือนคือเบฟไม่ค่อยแบบเหมือนdeep detail กับแม่เจสเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ชอบดูเป็นทอล์กโชว์หรือเป็น รายการของแม่แบบผ่านๆเพราะแม่แบบแม่เจสก็คือชอบพูดภาษาอังกฤษอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบพอฟังได้แบบไม่ได้เกาหลีขนาดนั้น แต่รู้สึกว่า แม่เจสซี่นะคะก็คือแบบ เก่งแล้วก็มีความเซ็กซี่มีความเป็นของตัวเอง unique มากๆ แล้วก็ จะบอกว่าอะไรอ่ะเขาตลกอ่ะแล้วเขาแบบเป็นกันเองเขาแบบ feel แบบชิลๆเหมือนเป็นไม่ใช่เกาหลีขนาดนั้นนะทุกคนที่จะต้อง keep look อะไรอย่างเงี้ยก็ชอบนะคะ นั่นแหละก็อย่างที่บอกว่าชอบมาจากเพลงนูน่าใช่ไหม ที่ feat กับพี่แจ็คอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอเคค่ะแม่มันดีมากนะคะ เพลง Zoom Zoom in Zoom out โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบการ reaction นะคะของเพลงของแม่เจสนะคะ เพลง ZOOM นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Babe Part เพื่อเป็นกำลังใจให้เบฟในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อุ้ยลิ้นรัวมากเพราะว่าเพลงแม่มันแบบนะคะโอเคค่ะ บ๊ายบาย